มวยจบผมไม่จบสรุปหลังเกมโดยใหญ่ลำนารายณ์ ในคลิปนี้ครับเราจะมาสรุปหลังเกมการชกในศึก ONE ลุมพินีครั้งที่ 115 เมื่อค่ำคืนวันศุกร์ที่ 4 กรกฎาคมที่ผ่านมาจากสนามมวยเวทีลุมพินี
ดิฟผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัด CBD จากธรรมชาติ ประโยชน์ของ CBD ลดความเครียด ลดความวิตกกังวล ปรับสมดุลร่างกาย ลดอาการปวดและอักเสบเรื้อรัง เพิ่มประสิทธิภาพในการนอน สีม่วง CBD กัมมี่สูตรกลางคืน ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการนอนได้ดียิ่งขึ้น หลับลึก หลับสบาย สีแดง CBD กัมมี่สูตรกลางวันเพิ่มความสดชื่นในตอนเช้า พร้อมลุยทุกสถานการณ์ สีเขียว CBD กัมมี่สูตรภูมิคุ้มกัน เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ช่วยให้ร่างกายได้ผ่อนคลาย CBD Oil สูตรทุกเวลา บรรเทาอาการเจ็บปวดลดความเครียด ปรับสมดุลร่างกาย ดูโปรโมชั่นและสั่งซื้อได้ที่ Line Official @ดิฟมวยเด็ด ให้เราดูแลคุณ ถ้าใครอยากสนับสนุนช่องและดูแลสุขภาพตัวเองไปด้วย สามารถกดสั่งซื้อสินค้าที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ นอกจากจะได้ของที่ดีช่วยลดความเครียดและเสริมการนอนได้ดียิ่งขึ้น และยังช่วยสนับสนุนให้ช่องได้ทำคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้ต่อไปได้ด้วยนะครับ
และคู่นำในรายการครับ muaythai ในพิกัด 132 ปอนด์สุริยันเล็กพอเย็นยิ่งโคจรมาเจอกับแลมบองซอเทลพัฒน์ คนนี้ในรูปแบบมวย 5 ยกเจอกันมาแล้ว 3 ไฟต์ปรากฏว่าสุริยันเล็กครับเป็นฝ่ายชนะ 2 ไฟต์และก็แพ้ 1 ไฟต์และนี่จะเป็นการเจอกันในรูปแบบนวม 4 ออนกติกา 3 ยกเป็นครั้งแรกถ้านับรวมกันไปแล้วก็น่าจะเป็นการเจอกันเป็นครั้งที่ 4 ครับยกแรกครับสุริยันเล็กครับเป็นฝ่ายเดินหน้าท้าแรกก่อนเลยครับในขณะที่ทางด้านของแลมบองพยายามจะดักหวดดักสวนด้วยแข้ง ยกที่ 2 ครับสุริยันเล็กเดินกดดันหนักมากยิ่งขึ้นไล่บทอย่างต่อเนื่อง กระทั่งแลมบองครับได้จังหวะโยนเข่าดักแทงทว่าสุริยันเล็กไม่รอช้าครับ กดหมัดขวาสวนคืนทันที ผลพวงจากดอกนั้นครับเล่นเอาทางด้านของแลมบองครับหลับกลางอากาศแต่ด้วยระบบการตอบสนองที่ค่อนข้างดีของสุริยันเล็กครับ กดขวาซ้ำอีกดอกครับกรรมการไม่รอช้าครับยุติการชกชนิดที่เรียกว่าหัวของแลมบองพาดคาเชือกเลยทีเดียวสุริยันเล็กพอเย็นยิ่งครับเป็นฝ่ายชนะน็อกแลมบองซอเทลพัฒน์ในยกที่ 2 ด้วยเวลา2นาที39วินาทีแน่นอนครับเสียงในโลกโซเชียลยอมรับเลยครับว่าหมัดขวาของสุริยันเล็กหนักจริงๆหนักชนิดที่เรียกว่าต่อยงัวตายต่อยควายล้มเป็นหมัดฆ่าควายก็ไม่ผิดนักนะครับ และในหนนี้ครับก็ต้องบอกว่าเป็นไฟท์ที่สุริยันเล็กครับน็อกคู่ต่อสู้ได้โหดเหี้ยมจริงๆเด็ดขาดเอามากๆหลังเกมครับสุริยันเล็กที่เพิ่งรับโบนัสไฟท์ที่ 9 ได้สำเร็จได้เล่าให้เราฟังครับถึงจังหวะน็อกโดยเป็นการกดหมัดขวาแบบเต็มๆส่วนดอกที่ 2 ครับต้องการจะซ้ำเพื่อจะให้ผลประกอบการแน่ใจจริงๆครับพร้อมทั้งฝากบอกถึงลิวเซคุมาไกคู่ต่อสู้ที่เคยแพ้กันมานะครับก็อยากจะแก้มือด้วยเหมือนกันครับแต่ถ้ามีจังหวะเลือกได้อยากได้ทางลิวเซครับ มาชกในรูปแบบ muaythai ดูบ้างรับประกันว่ามันอย่างแน่นอน ผู้รองในรายการครับ muaythai ในรุ่นฟลายเวทพิกัดไม่เกิน 135 ปอนด์ครับกิ่งซางเล็กวอคำชำนาญเจอกับอเล็กเซย์บาลิโกจากรัสเซียเกมการชกของมวยคู่นี้ครับจบไวเพียงแค่ 53 วินาทีของยกแรกเมื่อทางด้านของกิ่งซางเล็กครับได้จังหวะหวดแข้งซ้ายเรียกว่าอัดเข้าเต็มบริเวณหัวครับดอกแรกเตะดอกเดียวเรียกว่าได้นับ8เลยทีเดียวครับหลังจากนั้นครับทางด้านของกิ่งซางเล็กครับพยายามจะหาจังหวะเตะสูงหลายหนครับแต่ดูเหมือนว่าบาริโก้เริ่มดึงหลบเริ่มจับทางได้กระทั่งมีอยู่จังหวะหนึ่งครับเป็นจังหวะปิดเกมเมื่อบาริโก้ครับดึงหลบแข้งซ้าย และก็กำลังจะหาจังหวะเข้าไปซ้ำครับทว่ากิ่งซางเล็ก รอโอกาสทองจังหวะนี้อยู่แล้วครับเมื่อเป็นฝ่ายเตะหลุดก็จริงนะครับเตะแล้วคู่ต่อสู้ดึงหลบก็จริงนะครับแต่หมุนตัวครับฟาดด้วยท่อนแขนครับอัดเข้าเต็มๆหน้าของบาริโก้ครับเล่นเอาบาริโก้ครับนอนหมดท่านอนตาค้างพ่ายน็อกเพียงแค่ยกแรกด้วยเวลาอย่างที่กล่าวมาครับ53 วินาทีเท่านั้นเอง ค่อนข้างจะเห็นคล้ายๆกันครับว่ากิ่งซางเล็กกำลังจะคืนฟอร์มกลับมาแล้วช่วงที่แก ดังๆช่วงที่แกเก่งๆครับกิ่งซางเล็กก็ถือว่าเป็นนักชกที่สุดยอดอีกคนหนึ่งครับ จนแฟนๆมวยหลายๆคนก็บอกครับโพสต์ในโลกโซเชียลว่าอยากจะดูผลงานไฟต์ต่อไปของกิ่งซางเล็กซะแล้ว หลังเกมการชกครับกิ่งซางเล็กได้เผยกับผู้สื่อข่าวว่า เดิมทีครับแรกเริ่มเดิมทีครับคิดว่าจะประคองเกมให้มันผ่านพ้นในยกแรกไปก่อนคือไม่อยากจะเร่งครับอยากจะดูเชิงไปก่อนแต่ในเมื่อจังหวะมันได้ก็ต้องปิดให้จบ และเจ้าตัวก็ยอมรับครับว่าถ้าไม่ตายท่านี้ครับวันฉลอง PK แสนชัยเป็นคนสอนให้เองกับมือ คู่ต่อมาครับ muaythai ในพิกัด 122 ปอนด์ครับไม้ซางคำสอยิ่งเจริญการช่างครับโคจรมาเจอกับคู่ปรับเก่าที่เพิ่งแพ้กันมาในไฟล่าสุดครับนั่นคือเพชรสังวานสอสมานกาเมนคู่นี้แลกกันโคตรดุเดือดครับโดยที่เพชรสังวานเป็นฝ่ายหาจังหวะเสียบเข่าฟันศอกแต่ไม้สังคำครับโต้ด้วยหมัดครับต่อยบนต่อยตัดลำตัวสุดท้ายครับท้ายๆเกมครับเพชรสังวานออกอาการยุบครับก่อนที่ครบ3ยกครับไม้ซางคำจะเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปแบบสนุกดุเดือด muaythai รุ่นอะตอมเวทพิกัดไม่เกิน115 ปอนด์ครับชาติพิชิตสสต้อย8ริ้วครับโคจรมาเจอกับขุนศึกม.กรุงเทพธนบุรี ผลการชกของมวยคู่นี้ครับชาติพิชิตมวยในรายการครับเบียดเอาชนะคะแนนขุนศึกม.กรุงเทพธนบุรีไปแบบเป็นเอกฉันท์ muaythai ในพิกัด118 ปอนด์ครับอานนท์ตลาดคนเดินเมืองพลครับเจอกับ30 ล้านสสศิวัฒน์ เกมการชกของมวยคู่นี้ครับอานนท์นี่เป็นมวยรอจังหวะดักโต้ดักสวนตั้งแต่ยกแรกนะครับในขณะที่30 ล้านเดินแบบไม่มีหมดแต่สรุปโดยรวมแล้วอานนท์นี่แม่นกว่าคมกว่า ยกที่2ครับอานนท์เริ่มใช้สปีดจังหวะที่เหนือกว่าก่อนที่อานนท์จะได้จังหวะงัดอัปเปอร์คัตครับเสยทางด้านของ30 ล้านพ่ายน็อกในยกที่2ด้วยเวลา2นาที21 วินาทีหลังเกมครับ30 ล้านนี่เหลือเท่าไหร่ไม่ต้องบรรยายครับเพราะในโลกโซเชียลแซวกันชนิดที่เรียกว่าช่ำเลยทีเดียว ความเห็นสำหรับอานนท์แฟนๆมองว่าเปิดตัวไฟแรกก็จริงครับแต่อาวุธนิ่งแล้วก็ออกได้แม่นยำมากในขณะที่30ล้านแฟนๆมองดูแล้วค่อนข้างจะชกแบบพึ่งพาพละกำลังมากเกินไปเรียกว่าใช้แต่ลูกหนักใช้แต่พละกำลังครับทำให้ไฟนี้ครับพลาดท่าโดนทางด้านของอานนท์ครับ ดักจ้วงจนอานนท์เป็นฝ่ายชนะลงมา muaythai ในรุ่นฟลายเวทพิกัดไม่เกิน135ปอนด์ครับอาวาดกอร์ดอนเจ้าของฉายาโกลเด้นบอยเจอกับเสกสรรแฟร์แท็กครับคู่นี้อาวาดครับดักโต้ทางด้านเสกสรรที่พยายามจะเดินหน้าไล่คว้าไล่ตีครับมากยกไปแล้วอาวาดไวแม่นยำออกอาวุธได้เข้าเป้าหลากหลายมากกว่าเป็นฝ่ายชนะคะแนนเสกสรรไปแบบเป็นเอกฉันท์ หลังเกมครับทางด้านเทรนเนอร์ของอาวาดกอร์ดอนครับนั่นคือยอดวิชาพอบุญสิทธิ์หรือยอดวิชาสอสนันฟาร์มครับก็บอกกับเราว่าจริงๆไฟนี้ผิดแผนนะเพราะคิดว่าทางด้านของเสกสรรจะเดินเข้ามาต่อยแต่ทว่าเสกสรรพลิกเหลี่ยมครับพลิกแผนครับออกมาจับตีแทนซึ่งมันทำให้ทางด้านของอาวาดกอร์ดอนครับต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นโดยรวมก็ถือว่านักสู้ชาวอเมริกันเชื้อสายอิสราเอลทำได้ดีมากและก็เป็นฝ่ายชนะคะแนนลงมา muaythai หญิงในพิกัด112ปอนด์ครับชบาแก้วซอแก่นจันชัยชนะคะแนนโมอาคาสันจากสวีเดนแบบเป็นเอกฉันท์คู่ต่อมาครับ muaythai ในพิกัด130ปอนด์ครับอูเบกฮัตเซนจากอังกฤษนะครับเชื้อสายปากีสถานเจอกับเพชรนาเคียนสอนาเคียนเกมการชกของมวยคู่นี้แลกกันแบบดุเดือดโดยที่เพชรนาเคียนซึ่งเล็กสั้นกว่าก็จริงนะครับแต่ไล่บทไล่เบียดแบบไม่ลดละในขณะที่อูเบกครับก็พยายามหาจังหวะรอโต้รอสวนเพชรนาเคียนมาเร่งเครื่องทำได้ชัดๆในยกที่3ครับแต่ครบ3ยกกรรมการก็รวมคะแนนชูมือให้เพชรนาเคียนแพ้ไปนะครับแฟนๆมวยส่วนใหญ่ครับมองสวนกับกรรมการที่มองดูแล้วเพชรนาเคียนหน้าที่จะชนะมากกว่าพอยก1ยก2ก็ยังดูกำกวมครับดูแล้วฮัตเซนก็ไม่ได้ชนะชัดเจนแต่เพชรนาเคียนก็ไม่ได้แพ้อย่างเห็นได้ชัดก็ดูแล้วมันน่าจะคู่คี่ถ้าจะนับยกที่3ซึ่งเป็นยกตัดสินจริงๆก็ต้องบอกว่าชี้ไปทางเพชรนาเคียนเลย แต่ก็มีบางส่วนครับดูเหมือนกรรมการก็คือดูทางด้านของฮัตเซนหน้าที่จะชนะแล้วก็มองว่าฮัตเซนชนะน่ะถูกต้องแล้ว เอาจริงๆครับแฟนๆมวยคิดเห็นอย่างไรบ้างกับมวยคู่นี้ช่วยคอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยนะครับ muaythai หญิงในพิกัด118ปอนด์ครับกาเบรียเล่โมลามชนะคะแนนลูเอลิสมานูเอลแบบเป็นเอกฉันท์ กติกา grappling ครับปล้ำจับล็อกในรุ่นแบนตัมเวทพิกัดไม่เกิน145ปอนด์โชยะอิชิกุโร่ครับใช้ submission ท่า naked เอาชนะทางด้านของเดนนี่ซิตี้ในยกแรกด้วยเวลา6นาที20วินาทีและนี่ก็คือทั้งหมดในศึก ONE ลุมพินีครั้งที่115ประจำวันศุกร์ที่4กรกฎาคมที่ผ่านมาแฟนๆคิดว่ามวยคู่ไหนชกได้ถูกใจหรือประทับใจกันบ้างแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาหน่อยนะครับจะอ่านทุกข้อความอย่างแน่นอนและถ้าชอบในคอนเทนต์ของเรามวยเด็ดสังเวียนเดือดฝากแฟนๆติดตามพวกเราได้ในทุกช่องทาง สวัสดีครับ